ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Benmemo อีกหนึ่งครั้งค่ะ ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ทุกคนก็ต้อง work from home แล้วก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เบนก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเหมือนกันค่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยฮึดอยากสวยนิดนึง ก็เลย จะมาแต่งหน้านะคะลุค work from home หรือว่าเรียนออนไลน์ หรือว่าลุคไปรับไปรษณีย์หน้าบ้านก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันเบาๆ แล้วเบนก็มีตัวช่วยเป็นคุชชั่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง เริ่มแรกนะคะเบนก็ลงพวกสกินแคร์กันแดดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวต่อมาที่จะลงเลยก็คือคุชชั่นของ Artistry นั่นเองค่ะ มีกันทั้งหมด สอง เบอร์เลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ยี่สิบสาม หรือ เอ็น ยี่สิบห้า นี่นะคะก็คือสีของเขาเนาะ ตรงนี้จะเป็น เอ็น ยี่สิบสาม นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น เอ็น ยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลย โดยที่เบนจะเริ่มลง เอ็น ยี่สิบสาม ลงทั่วใบหน้า และ เอ็น ยี่สิบห้า มาเป็นแบบกรอบๆหน้าละกันเนาะ เนื้อเขาอะทุกคน ใครที่แบบว่า เออ รู้สึกว่ากลัวเขาจะไม่ปกปิดก็คือปกปิดนะคะทุกคน เมื่อกี้เบนลองสวอตก็คือ เติบอยู่ เติบอยู่ เดี๋ยวเบนจะลง before and after ให้ดูนะ แบบมันจึ้งจริงทุกคน คือฝั่งเนี้ยเบนรู้สึกว่ามันกระจ่างใสสม่ำเสมอแล้วก็โกลว์ขึ้น เบนอะมันเบนนะคะเป็นคนที่รูขุมขนกว้างบริเวณนี้แล้วก็มีรอยสิวบริเวณหน้าผากหน่อยหนึ่งเพราะกินช็อกโกแลตเยอะ มันก็คือช่วยปกปิดอะทุกคน แล้วมันแบบ ไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ glow งงมาก อ่ะ ดี เดี๋ยวเรามาเทียบ before after กันชัดๆเลย นี่คือหน้าฝั่งที่ทาไปแล้วนะคะ กับยังไม่ได้ทา Artistry Extract Cushion นะ ทุกคนดูสิ เห็นไหม ความสม่ำเสมอของผิว ความ glow เนี่ย ต่างกันเลยนะคะ สำหรับสาวที่เป็นสิวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่า เฮ้ย ความหน้า glow แบบสาวเกาหลีเนี่ย มันจะปิดรอยสิวเราไม่ได้ เดี๋ยวเบนจะปิดให้ดูเลยนะคะ บริเวณคางเห็นไหม เบนจะมีรอยดำอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน ให้เทียบกันแบบชัดๆไปเลย เห็นไหมทุกคน คือสามารถปกปิดรอยดำได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรอยแดงจากสิวบริเวณหน้าผากของเบนที่เพิ่งขึ้นมาหมาดๆ เมื่อสองสามวันนี้ เธอมันร้ายกาจมาก นี่ค่ะทุกคน หน้าผากของดิฉันนะคะ ไม่มีรอยสิวอีกต่อไปแล้วค่ะ เฮ้ย คือนางเนี่ยทุกคนบริเวณที่เบนอะผิวปกติหรือผิวดีอยู่แล้วอะเบนก็จะ ลงแบบบางๆนะคะ ส่วนตรงไหนที่รูขุมขนกว้าง หรือว่ามีรอยสิวเบนก็จะลงน้องเขาแน่นนิดนึง เขาคอนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวขออนุญาตทาคอก่อน เดี๋ยวรู้ว่าจะตกใจ เบนจะขอใช้ เอ็น ยี่สิบห้า นะคะ บริเวณกรอบหน้าให้หน้าเนี่ย ดูไม่ห่างจากคอมากนะ คือจริงๆเป็นหน้าขาวกว่าคออยู่แล้วนะคะทุกคน มันก็เลยเห็นชัดนิดนึง เบนก็จะลงบริเวณกรอบหน้าแบบนี้นะคะ คือสีเขาก็ไม่ได้เข้มมากหรอกทุกคน แต่ว่าสีเขาอะคือเข้มจากเฉดผิวเบนอะนิดนึงนะคะ โอ้ยมันแบบ มันซึมไปเลยอะ อ่ะ ดูรอยน้อยกว่าตะกี้แล้วนะคะ เมื่อลงเบอร์ ยี่สิบห้า ไป นี่ นี่คือ finish ผิวนะคะ ได้ผิวแบบ เล่นแสง เล่นใจ เออ ไปอยู่ในกล้องในซูมใน meeting ตอนเรียนเราก็จะไม่หายไม่ตายนะคะ มาค่ะ ต่อมานะคะ เบนจะลงเป็น blush cream ต่อเลยของ โฟร์ ยู ทู นะคะ รุ่นนี้สี Sunny Bunny สี ซี สาม ค่ะ
อ่ะทุกคนพอลงพอ
เบนลงตัวนี้ทับอะก็คือไม่เคลื่อนไม่เป็นคราบอะทุกคนเออ คือนางก็ไม่เป็นคราบไม่แบบ ทำตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรองพื้นที่ดีในการลงตัวต่อๆไปได้อะ อ้าวว่าไปว่าไป ทำเป็นเล่นไปนะตัวนี้ นี่เราลงบัตรครีมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมา เนื่องจากเบนก็คือไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาและทุกคนก็คิดว่าประเทศไทยร้อนมากๆนะคะ เบนก็เลยจะขอลงแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ แป้งฝุ่นที่เบนจะใช้ตัวนี้วันนี้นะคะ เป็นสะสี by ศรีจันทร์ Oil Control Powder นะคะ ตัวนี้ ลงไปเลย เบนก็จะทาใส่ฝ่ามือแบบนี้ แล้วก็ลง ลงนิดนึงฟริ้ง หน้าก็คือ จะแบบเขาเรียกว่าอะไร ความ glow ความเงา มันก็จะน้อยลงสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นหรอก จากในกล้องตอนนี้หน้าดิฉันป้านมากนะคะ หน้าเป็นป้านมาก เบนก็จะขออนุญาตลง control ไปก่อน contour control อะไร contour ก่อนนะคะ วันนี้เบนจะใช้เป็นของ Estee Lauder นะคะ Blonde Goddess นะคะ ศูนย์สอง Solar Crush ค่ะ ลงไปเลยที่บริเวณ ที่เรา contour กัน คอน contour อะไรอะ contour บ่อยๆค่ะ เขียนคิ้วกันค่ะ ช่วงนี้ทุกคนจะเห็นว่าคิ้วเบนมันรกๆนิดนึง เพราะว่าเบนไม่ได้กันนะคะ เบนอยู่บ้านเบนก็อยากไม่ให้รู้สึกว่าหน้ามันโลนเกินไป เบนก็เลยไม่กันคิ้วให้คิ้วมันดูรกๆแบบนี้นะคะ เราก็เลยจะเขียนคิ้วกัน ยากสักเล็กน้อย แต่ว่าเราก็จะเน้นเขียนคิ้วเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เบนก็จะใช้ตัว Cover Girls นะคะ ที่เป็นมาสคาร่าสีใสปัดคิ้วไปก่อน ให้คิ้วมันเป็นเซตดูเป็นทรงก่อน แล้วตรงไหนแหว่งอะเราก็เพิ่มเติมเขาเข้าไป นี่เบนก็เซตให้เขาเป็นทรงเรียงตัวกันสวยงามมากขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ เบนก็จะเห็นความวงความแหว่งอยู่สักนิดนึง อ่ะ เราก็จะเอาแบบฝุ่นนะคะ สอดแทรกเข้าไปให้คิ้วมันเต็มมากขึ้นค่ะ ใช้ตัวเดิมค่ะ เคสลูกรัก แล้วก็ลูกบุ๋มด้วย ลูกจะหมดแล้ว มาค่ะ เบนจะใช้สีกลางนะคะ เพราะว่าผมมีความน้ำตาลนิดๆ คือไม่ได้อยากให้คิ้วเป็นทรงมากนะคะ เบนจะแค่ถมๆไปตรงที่มันแหว่งๆอะ คิ้วมันก็ไม่ได้สม่ำเสมอทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะ คิ้วก็จะดูเต็มมากขึ้น ต่อมาอยู่บ้านนะคะ ตาเบนก็จะไม่ได้ทาสีอะไรเลยนะ เบนจะขอกรีดอายไลเนอร์ด้วยดินสอเขียนคิ้วที่มันแบบดี ดินสอเขียนคิ้วตัวเนี้ยคือเนื้อมันอะแน่นมากทุกคน แน่นจนบางทีอะเบนแบบไม่ได้ชอบความแน่นอะเบนก็เลยเอามาเขียนเป็นอายไลเนอร์แทนนะคะ ตัวนี้ Almay ปะ คือไม่รู้จักแบรนด์นี้เหมือนกัน คือน้าเอามาให้จากอเมริกา ก็เลยไม่รู้ว่าแบรนด์นี้คือที่ไทยมีขายหรือเปล่า ชื่อ Almay Brow Pencil Crayon นะคะ สีที่เบนใช้เป็นสี แปดศูนย์สอง Burnt เบนก็จะกรีดไปที่หางตาแบบนิดเดียว โอ้ โอ้ แบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วลากนะ ชุ่มแบบนี้นะคะ เราก็ได้อายไลเนอร์แล้ว ใครจะเขียนเป็น inliner ก็ได้นะคะ แต่ว่าเบนเป็นคนเปลือกตาค่อนข้างมัน มันก็จะหล่นลงมานะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะขอปัดมาสคาร่าด้วยค่ะ คือนานๆทีจะปัดมาสคาร่า วันนี้จะใช้เป็น Maybelline New York The Hyper Curl Volume Express Waterproof นะคะ ตัวนี้คือดังและหลายคนก็บอกดีมาก
A few moments later.
ชึมเราจะได้ขนตาแล้วนะคะ ขนตามันจะดูกระยอกกระแยกนิดนึง เพราะว่าเบนอะ lifting ขนตามาหลายเดือนแล้ว มันก็เลยจะแบบมีความไม่เท่ากันบ้าง อะไรบ้าง โปรดมองข้ามไปนะคะอ่ะต่อมาเบนจะปัดแก้มเป็น NARS Orgasm ตัวมินิตัวนี้ใช้ดีมาก เล็กแต่แบบดีมาก ประมาณนี้ ไฮไลท์กันนิดนึงนะคะ วันนี้ใช้เบก้าสีแชมเปญป๊อปค่ะ จึม จึม เบก้าก็คือเบก้าเนาะ ทุกคนดูที่กระจับปากเบนแหละ ปลายจมูกสิ ถ้ามีซิลิโคนมันคงพุ่งออกมาแล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการทาปากนั่นเองนะคะ วันนี้ทาปากเบนก็อยากได้สีแบบ น่ารักน่ารักนะ แบบอยู่บ้านก็จะใช้เป็นลิปกลอสของ Chanel ด้วยนะคะ แล้วก็จะ เสริมด้วย เอ็กซ์ ละกันค่ะ เอ็กซ์ สี Peach Don't Talk My Wife นะคะ เออ สีน่ารักปะ ก็จะลงไปทั่วปากก่อนเลย สีนี้ของ เอ็กซ์ Peach Peach แบบนี้นะคะ ต่อมาเบนอยากแบบรู้สึกว่ามันสีส้มแบบพีชนิดนึง เบนเลยอยากเติมสีชมพูชมพู เบนก็เลยเลือกใช้ Chanel Rouge Alert Gloss เบอร์สิบแปดนะคะ เข้าไปเติมด้านใน มันจะเป็นชมพูแบบแจ่นแหลนน่ารักน่ารักอะทุกคน แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันนะคะ บ๊ายบาย